การเช็ดสะดือทารกนะคะ พยาบาลจะใช้เป็นโพวิดีนค่ะ แล้วก็ไม้พันสำลีนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เทโพวิดีนใส่ไม้พันสำลีให้ชุ่มๆเลยนะคะ ชุ่มแบบให้หยดติ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราเช็ดอะค่ะ ให้เราจับที่ขั้วสะดือของน้องนะคะ แล้วก็เข้าไปปั่นให้ลึกถึงซอกด้านในสะดือของเขาค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเช็ดแค่บริเวณที่สะดือที่ยื่นออกมา สะดือน้องก็จะแห้งแล้วก็หลุดแค่ตรงบริเวณที่เราเช็ดค่ะ ด้านในก็ยังมีก็อาจจะเป็นหนองได้ ไม่สะอาดแล้วก็มีกลิ่นเหม็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้นะคะ ให้คุณแม่จับที่สะดือน้องแล้วก็คว้านเข้าไปในซอกสะดือของเขาเลยนะคะ คว้านเข้าไปแล้วก็หมุนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดปลายสาย พอเราเช็ดสะดือน้องเสร็จอะค่ะ ให้เอาไม้พันสำลีค่ะมาลองตรวจดูว่ามีเศษเนื้อตายเหลืออยู่ไหมหรือว่ามียางยืดๆหรือเป็นหนองหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีหนองคุณแม่ต้องพาน้องหาคุณหมอนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีเศษเนื้อตายหรือว่าดูเป็นยางดูเหมือนยังไม่ค่อยสะอาดค่ะ ทิ้งไม้นี้เปลี่ยนไม้ใหม่แล้วเข้าไปเช็ดใหม่จนกว่าสะดือของน้องจะสะอาดนะคะ สะดือให้เช็ดเช้าเย็นทุกวันค่ะ อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ถ้าหากว่าคุณแม่เช็ดสะดือของน้องค่ะ เช้าเย็นทุกวันนะคะ สะดือน้องจะหลุดประมาณอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์ค่ะ ถ้าหากว่าหลังจาก 21 วันไปแล้วสะดือของน้องยังไม่หลุด หรือถ้าหลุดแล้วมีตอเหลืออยู่นะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องพาน้องมาให้คุณหมอดูให้ค่ะ ถ้าหากว่ามีเหมือนกับเลือดซึม มีกลิ่นเหม็นมาก ดูเป็นหนองตรงไหน ถ้าหากว่าไม่แน่ใจแนะนำว่าให้เข้ามาพบกับคุณหมอนะคะ การเช็ดตาให้กับน้องนะคะ เราก็จะมีของก็คือสำลีก้อนเอาไว้สำหรับเช็ดตาค่ะ น้ำต้มสุกที่ทิ้งไว้ให้เย็นแล้ว หรือว่าจะใช้เป็น 0.9% normal saline หรือว่าน้ำเกลือค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไปนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้เป็นขวดน้อยค่ะ เพราะว่าเราจะได้มีการเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ การเช็ดตาให้กับน้องค่ะ เราจะเช็ดทุกครั้งหลังจากที่อาบน้ำให้กับเขานะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเช็ดตาให้กับน้องต้องล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ สำลีค่ะ เราจะหยิบขึ้นมาทีละคู่นะคะ เราจะไม่หยิบมาเป็นก้อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราหยิบมาเป็นก้อน มือเราจะสัมผัสโดนทั้งหมดเห็นไหมคะ มันจะมีการสกปรกได้เนาะ ให้หยิบมาเป็นคู่ค่ะ ประกบกันเอาไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ระวังอย่าให้มือเราสัมผัสที่บริเวณด้านในของตัวสำลีนะคะ บีบน้ำเกลือให้ชุ่มเลยนะคะ เมื่อสำลีชุ่มแล้วนะคะ เราจะบีบน้ำให้พอหมาดๆค่ะ ที่จะต้องใส่น้ำให้ชุ่มก่อนเพื่อที่จะให้ตัวสำลีค่ะ มีการน้ำเคลือบทุกส่วนของสำลีนะคะ แล้วก็เราต้องบีบพอหมาดๆค่ะ แต่ว่าอย่าหมาดมากเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไประคายเคืองตาของน้องได้นะคะ หากแห้งไปมันจะไปบาดผิวของเขาได้ค่ะ เวลาจับสำลีนะคะ ให้เราจับแยกออกมาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเวลาเช็ดตาให้กับน้องค่ะ ให้เช็ดจากที่สะอาดไปหาที่สกปรก ถ้าหากหัวตาสกปรกก็ต้องเช็ดจากหางมาหาหัวนะคะ แต่ถ้าหากว่าหัวสะอาดกว่าก็เช็ดจากหัวไปหาหาง จากสะอาดไปหาสกปรกทุกครั้งนะคะ ตอนที่เราเช็ดจริงๆลูกเราจะหลับตานะคะ หลับให้เราถ่างตาน้องออกเล็กน้อยค่ะ อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าหัวตาสะอาดกว่า เช็ดจากหัวลากไปที่หางตาเบาๆนะคะ หากเช็ดก้อนนี้ไปแล้วยังมีความสกปรกยังมีขี้ตาเหลืออยู่ ให้คุณแม่ทิ้งก้อนใหม่เลยนะ ทิ้งก้อนนี้เราเปลี่ยนก้อนใหม่เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าหากว่าข้างนี้เนาะสมมุติค่ะ ตรงบริเวณหัวตาสกปรกแต่หางตาสะอาดนะคะ เราจะเช็ดลากจากหางมาหาหัวค่ะคุณแม่ แบบนี้ค่ะ ลากเบาๆนะคะ